ถามถามฟาดหรือไม่ฟาดไหมให้ลุง
พ
Nai ไทยน่ะ
รห้วยนาดเป็นตาอ่อนซ้อน
ยืนทางหน้าไว้ยืนทางหน้าครับ ให้ฟาดน้ำเพลินไว้ฟาดน้ำเพลิน
เอิงเป็นก่อนให้โบราณท่านกล่าว
เป็นก่อนให้โบราณท่านกล่าว
ฝูงสาวเบากะมามวนนำกัน
สาวบ่าวมามวนนำกัน
มาประชันเอารางวัลลำฟอน
มาประชันเอารางวัลลำก่อน
แอวกะอ่อนละทั้งย้อนกะงาม
เอวกะอ่อนละทั้งย้อนกะงาม
ตามตำนานมีมาบ่หยอก
ตามตำนานมีมาบ่หยอก
คอยละขอบอกที่เก่าของหนัง
ไปก็บอกมีเก้าของหลัง
จงละถ้าฟังกานิทานไปต่อ
จงทับฟังการนิทานไปต่อ
ว่าตอนนี้ที่เอิญสั่งอำลา
มาตอนนี้สิเอิ้นสั่งอำลา
เจ้าศรัทธาขอลาไปก่อน
เจ้า
ไปเด้อบานเด้อ
ขอลาไปก่อนขอ บ้านไหนล่ะยาย อยู่บ้านไหน
อยู่คำนำสร้าง
โอ้คำสร้าง
ปีบ่มาเล่นมะม่วง
ม่วนม่วน
ม่วนม่วนม่วนครับ
มาเล่นมะ
ดีบ่ดีก็ว่าแฝงสั้นละมันย่ำบุญประเพณีบั้งไฟ